วันนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามน้องว่าในหน้างานนี้นะครับ น้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาชอบส่วนไหนในงานก่อสร้างกันนะครับ
ระดับการฉาบค่ะ เวลาเอาไม้สามเหลี่ยมทาบจะเป็นระดับที่มันเสมอกันค่ะ
ชอบในการน้ำเสร็จแล้วก็เต้าแล้วก็ขีดร่องเล็กๆครับตีเต้าตรงเส้นนี้แล้วก็ค่อยเอาปลายช้อนกรีดยาวนะครับ
ผมชอบกล้องครับ ปลอดภัยดีครับ
อันนี้นะครับเป็นกล้องวงจรปิดดูได้ 24 ชั่วโมงนะครับ
ชอบการออกแบบของห้องนี้นะคะ หน้าต่างใหญ่นะคะ เป็นหน้าต่างกว้างเพื่อจะได้มีแสงกระทบเข้ามาทำให้ห้องไม่มืดมากนะคะ แล้วก็มีมุมแต่งตัวนะคะ อยู่หน้าห้องน้ำนะคะ
ชอบความสะอาดของบ้านหลังนี้ค่ะนะเพราะว่าช่างเก็บวัสดุอุปกรณ์เป็นที่เป็นทางค่ะ
ชอบส่วนโถงด้วยความที่มันกว้างและความที่มันสูงระดับฝ้าของบ้านจะสูงประมาณ 3.4 เมตรนะครับ มันทำให้ดูกว้างและรู้สึกโปร่งครับผม
ในบ้านหลังนี้นะครับ ผมชอบการติดแอร์ของที่นี่ครับ เพราะว่ามีทุกห้องเลย ห้องนอน